มีโอกาสมาขอพรหลวงพ่อเนาะ
นมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมเห็นว่า ลูกศิษย์ลูกหามีโชคมีลาภกันเยอะมากเลย
ก็ ขอเจริญพรคุณโยมเนาะ ในเรื่องของโชคลาภมันก็เป็น ดวงของแต่ละคน คนไหนที่มีดวง ก็ อาจจะถูก แต่ว่าที่เขาถูกเขาฮือฮากันก็เพราะว่า เห็นเขาได้เหรียญ ได้ตัวนี้ไป เนี่ย ท่าน ปลัดกรมเดชนี่ท่านได้ แต่เราก็เห็นบอกว่ามันมี โค้ดอยู่ข้างๆองค์เนี่ย ก็ไปซื้อกัน 714 741อะไรทำนองเนี้ย ก็อะไร61เขาก็ได้กัน ก็ ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือมากน้อยแค่นั้นไหนแต่ว่าก็เห็นเขากันได้กันทุกคน ไอ้รุ่นนี้มันจะเป็นหลวงพ่อเพชรดวงมหาเศรษฐี นะ ได้ปลุกเสกเมื่อวันที่15ที่ผ่านมา
อ๋อ
ค่ะ
ขึ้น ในอุโบสถหลวงปู่สวงด้วย
ใช่แต่ว่าในงวดวันที่15ที่ผ่านมานี้ก็มีถูก
ขลังมาก
บ้างแต่ไม่เยอะก็คือ7เขาได้817แต่ว่า มันเห็นเขาบอกว่ามันออกอะไร807เนาะ มันออก817แต่อย่างงวดที่แล้วเขาก็คงจะได้เยอะอยู่แต่งวดนี้เขาก็ตาม แล้วก็ได้ ตามมาอีกวันนี้คือ17ก็ได้กันเยอะอยู่ ก็เห็นเขาว่า ฮือฮากันอยู่แต่หลวงพ่อก็ไม่รู้นะว่า มี มันเป็นเพราะดวงเขาหรือเพราะนั่นแต่เขาก็อ้างว่าเขา ได้เหรียญรุ่นนี้ไปแล้วเขามีโชค
ค่ะ
แต่งวดนี้เขาก็ได้ล้านกว่าก็น่าจะเป็นเพราะ บุญบารมีของเขานั่นแหละ
จ้ะ
แต่ว่าด้วยเหตุที่ การทำรูปทำเหรียญเนี่ยเราก็ได้มีเป้าหมายว่าคือผู้ใดได้ครอบครอง ก็จะทำให้มี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัย ก็เท่าที่เห็นก็มี2งวดที่ผ่านมานี่ก็ เขาได้กัน
ครับเห็นว่าเป็นล้านอย่างหลวงพ่อเนาะ หลายล้าน
งวดนี้เห็นว่าเขาได้เป็นล้าน
อ๋อ
เนาะถ้างวดที่แล้วเขาก็มีทุน
อ๋
ค่ะ
จากได้
อ
807เนาะ
จ้ะ
เขาก็มีทุนก็มางวดนี้เขาก็เลยทุ่มกันเห็นว่าถูกหลายที่กัน มันเป็นเรื่องของโชคเป็นเรื่องของดวงนะเนาะแต่ว่าเห็นเขาอ้างว่าเป็นเหรียญเขาได้ตั้งแต่เขาได้เหรียญหลวงพ่อไป
ค่ะ
เขามีโชค2งวดซ้อนก็ได้เงินเป็นล้าน เขาก็ภาวนาตัวว่าจะมาถวาย ที่จะซื้อที่ข้างหน้าคือเรื่องที่ข้างหน้านี่หลวงพ่อก็ได้ ได้ซื้อ แต่ว่ายังไม่พอเงินไม่พอเคยทำพระป่ากองละบาท ใน ปีนั้นก็ได้เงินอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทแต่ที่ต้องใช้ก็คือ2 ล้านกว่าบาทเพราะที่12 ไร่เนื่องจากว่าวิกฤตการณ์โควิดเข้ามา ก็เลยทำให้ ทุกอย่างมันทำอะไรไม่ได้ก็เลื่อนมาจนถึงปัจจุบันนี้หลวงพ่อก็ยังไม่ได้จ่ายก็ได้ปรารภกับเขาว่า ถ้าใครถูกก็มาซื้อที่เด้อ เขาก็เลยทุ่มกัน ก็เลยได้ดังปรารถนา ก็ ด้วยบุญด้วยบารมี ของหลวงปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์เหรียญที่อยู่วัดพระลานเพชรก็ยังเหลืออยู่นี่แหละก็คือหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่สวงด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรอันนี้จะเป็นรุ่นแรกที่หลวงพ่อ
สวยมากหลวงพ่อรุ่นนี้สวยจริงๆเล็ก
แล้วก็
กระทัดรัดมาก
รุ่นที่สองก็จะเป็นปิดตามหาลาภปิดตามหาลาภตอนนี้หมดแล้ว
โอ
ไม่เหลือแล้ว
หมดแล้ว
้
เพราะปิดตามหาลาภนี้เขามีคนถูกรางวัลที่1
ยัง
2 คน
โอ้ถูกรางวัลที่หนึ่งสองคน
อ๋อ
ถูกรางวัลที่1 2 คน2 งวดซ้อนเหมือนกันแต่มาตัวนี้ก็จะมาเป็น
ค่ะ
หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์ดวงมหาเศรษฐี
ที่ปลุกเสกเนาะปู่เนาะ
เขาก็ ที่ปลูกเสกเมื่อวันที่15ที่ผ่านมาเขาก็ได้กันมา2
ค่ะ
งวดซ้อน ก็แต่ว่ามัน ยังไม่ได้ข่าวว่ามีใครถูกรางวัลที่1ก็
อ๋อ
แต่ว่าได้3 ตัว 2 ตัวเขาได้กันอยู่เห็นเขาคุยกันเยอะอยู่ คนที่ได้มาอันนี้ก็จะเป็นเพราะบุญบารมีของเขานะคนถูกเนาะ คนถูก แต่ว่า เขามาอ้าง ว่าตั้งแต่เขาได้เหรียญหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์รุ่นดวงมหาเศรษฐีไปเนี่ยดวงเขาดีมากเขาไม่เคยถูกหวยเลยในชีวิตเขาก็ถูก มันเป็นเรื่องอะไรที่เป็น
บุญค่ะเนาะ ค่ะเป็นบุญ
มัน
เป็นบุญ
<laughs> เราก็ เลยก็ดีใจกับเขานะอนุโมทนาบุญกับเขา
จ้ะ
ครับอันนี้ก็
ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC ทุกคนที่ได้ร่วมกัน ในการสร้างบุญสร้างบารมี หลายๆคนที่ได้เช่าบูชาไป แต่ตอนนี้ก็เหลือน้อยเนาะเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง500 องค์ ไม่ถึง500 องค์ก็ถ้าใครอยากจะได้ก็ ตอนนี้ทาง FC เขาจองกันหมดแล้ว ต้องติดต่อที่
อืม
FC อย่างเดียวต้องติดต่อที่แอดมินอย่างเดียวเนาะ
ค่ะค่ะ
เพราะลงในที่วัดนี่ก็ยัง
ค่ะ
มีนิดนึง ราคาที่วัดนี่ก็ อยู่ที่ องค์ละ ก็คือเพื่อไม่ให้ ลำบากใจกับ ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่อยากจะครอบครองบางทีก็ไม่มีปัจจัย ถ้าเราจะไป เอามากก็ไม่ได้ก็เอาตามมีตามเกิดนะเพื่อสมทบทุนในการสร้างอุโบสถหลวงปู่สวงให้แล้วเสร็จ แล้วก็หลวงปู่สวงดวงเศรษฐีนี้ก็ยังเหลือไม่มาก ยังเหลือไม่มากก็ประมาณ500เหมือนกัน
ยังเหลือกับแอดมินรุ่นปิดตาไม่รู้กี่องค์ น่า
ปิดตาก็
อ๋อ
จะ
ยังเหลืออยู่ค่ะ
เหลือประมาณสัก10-20 องค์หรือเปล่าไม่แน่ใจยัง
ค่ะ
อ๋อ
ค้างอยู่ที่
ปิดตามหาลาภป่ะ
ยังค่ะจ้ะ
ครับปิดตา
ค่ะ
ยังเหลือ
ยังเหลือ
ปิดตา
มหาลาภ
อยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
มหาราช
ยังเหลือ
จ้ะ
ค่ะ
อยู่
ยังเหลืออยู่ค่ะ
แล้วก็รุ่น บารมีสร้างโบสถ์เนาะ
ครับ
เศรษฐีบารมีสร้างโบสถ์ก็ยังเหลืออยู่กับแอดมินอยู่ค่ะ
เหรียญเงินกับเหรียญ
เหลือรุ่น
เหรียญเงินกับเหรียญ
ทองเนาะ
ยังค้างอยู่นู่นแต่ก็ไม่เยอะ
ทองจ้ะ ค่ะ
ที่ วันศุกร์ ทุกวันเราก็สวดมนต์ คือเป็นการทำบุญ เรียกว่าทำบุญบูชาคุณของหลวงปู่ สวดพระอภิธรรมถวายหลวงปู่ สวด ปัญจ ยควิพังควโรถวายหลวงปู่ ทุกวัน ศุกร์ในตอนเย็น ก็โดยมีการสวดพระอภิธรรม แล้วก็ทำอยู่ปกติใครจะมาร่วมสวดก็มาได้ นะ วันที่แล้วนี่มันออกตรงกับวันศุกร์วันที่หลวงปู่เกิดด้วย เนาะคนก็เลยฮือฮากันเลยถูกกันเยอะอยู่นี่ถูกทุกคน เห็นเขาว่างั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ไม่
<laughs> ถูกกันทุกคน
ได้มาส่งเสริมแต่ว่าเป็นเรื่องของโชคลาภเนาะ
แต่หลวงพ่อก็ยังไม่รู้ว่ามีใครถูก
เห็นแล้วโทรมาเยอะบอกหลวงพ่อ
เท่าไหร่แต่ว่าเห็นโทรมาเยอะแต่ว่าก็
มันหลวงพ่อ
โทรมาเยอะอยู่ ทางอุบลมาก็ถูกกันเยอะ ทางไปจีนทางชลบุรีทางนี้เขาก็ถูกกันเยอะ ถูกกันเยอะเพราะว่าท่านประหลัดนี่ท่านไปเขียนใส่กระดาษเอาไว้ เนาะจากได้เหรียญแล้วก็ไปเขียนใส่กระดาษเอาไว้ แล้วทีนี้ท่านก็มั่นใจมันก็เลยซื้อเยอะ
ค่ะ
ครับ
ซื้อเยอะก็เลยถูกเยอะหน่อย
ครับเดี๋ยวเหรียญที่เหลืออยู่ว่าจะขอหลวงปู่ว่าจะไปพอดีจะไปถวายของที่ประเทศกัมพูชาว่าจะเอาไป อธิษฐานจิตอยู่นู่นด้วยหลวงปู่
ได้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 อ๋อ
ขอหลวงปู่ไปด้วยเพื่อกลับมาจากนู่นก็ให้ FC ไปดินแดนหลวงปู่สวงให้ พระทางโน้นเขาสวดให้หน่อย
ได้ได้ได้
ตัวนี้แหละอ๋อ
อ๋อรุ่นหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีเนาะยัง
ครับรุ่นหลวงปู่
ค่ะ
มีอยู่ยังมีอยู่ง่ายนะ
สวงดวงเศรษฐีแล้วก็รุ่น รุ่นไหนดีเอา
แล้วก็เปิดดวงเศรษฐี
อ๋อหลวงพ่อเพชรดวงมหาเศรษฐี
จ้ะ
ไปด้วยก็ได้เนาะ
ไปด้วย
ได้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 
ไปเปิดดวงที่ประเทศ
ยินดี
ครับ
ก็ เป้าหมายของเราก็เพื่อสร้างอุโบสถให้หลวงปู่สน
อุโบสถ ครับ
แล้วก็ใครที่จะมาร่วมสวด ในช่วงเข้าพรรษานี้เนาะกิจกรรมของเราก็คือ ทุกวัน สวดมนต์นะทุกศุกร์เนาะใครที่มีเวลารับราช คนที่รับราชการมีเวลาตอนเย็น ของวันศุกร์ก็มาร่วมสวดมนต์กันนะปฏิบัติธรรมหนึ่งคืนวันเช้าของวัน เสาร์ก็ค่อยกลับบ้านหรือว่าจะอยู่คืนของวันเสาร์เช้าอาทิตย์กลับบ้านก็ได้ ก็ง่ายเราก็เปิดโอกาสให้ทุกทางนะไม่ได้ร่วมกัน
ครับ
สร้างบุญสร้างบารมีส่วนเรื่องโชคเรื่องลาภก็เป็นเรื่องปลายเหตุเนาะเป็นเรื่องของบุญวาสนาของแต่ละคน เราก็ จะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมันจริงจังนะ ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจในทาง ปฏิบัติดีคิดดีทำดีแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเป็นสิริเป็นมงคลแก่ตัวเราขอเจริญพร
สาธุจ้าสาธุจ้าพระอาจารย์ อันนี้แม่หมวยก็ถูกคือกันนะคะเนาะนี่นะคะ
เนี่ย
หมวยได้เท่าไหร่นะ
แม่หมวยได้กี่ใบคะ
แม่หมวยได้กี่ใบ
เจ็ดใบ
แม่หมวยได้กี่ใบ
เจ็ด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 
แม่หมวย
7
เจ็ด
7 ใบ
ใบ
7 ใบ
7ใบเป็นเงินเท่าไหร่แม่หมวย เดี๋ยวผมก็ใบหนึ่ง
ไหน
อืม
นะครับแม่หมวยได้7ใบตัวนี้
แม่
นี่ เนี่ยถ้าถูกตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้เท่าไหร่
ค่ะ
โอ้ฝนตกแล้วค่ะ
12 ล้าน
อ่ะฝนตกแล้วฝน
ฝนตกแล้ว
ค่ะก็ฝนตกแล้วเนาะค่ะแม่หมวยก็ได้กับเขา
หลบก่อนหลบก่อนฝนตกแล้ว
ได้เท่าใดกันนะ
ให้เรียก
10 บาท
10 บาทตรงๆเลยบอก3 ตัวตรงเป็นเงินเท่าใดฮะ
4,000
4,000 กว่าอุ้ยสมว่าเป็นสิกลบาท
ได้3ตัวตรงๆ10 บาทโอ้ก็ย่างดีค่ะ
ค่ะไม่ได้ตัด2 ตัวป่ะแม่ ว้าวเลยคือก็ตรงๆเลย
แม่น สองโตน่ะตัดแต่47 17บ่เอา
อืม
ปัจจัยบ่เต็ม
ค่ะ
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆจ้าแม่
จ้า
นี่ก็เป็นเลขต่องวดนะคะของที่วัดป่าพลาญเพชรของเรานะคะก็จะเป็น งวดวันที่ 16 นะคะกรกฎาคม 2565 นะคะท่านผู้ชม ก็ให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะคะก่อนจะจากลากันไปในคลิปนี้นะคะก็คือ 974 นะคะกับ 41 นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะก่อนจากลากันไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแอดด้วยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภ กันด้วยนะคะสวัสดีจ้า